สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน สบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องน้องพายุ พบพ้อกันยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ได้รับโชคกับซวยมานำกัน มาพัดรถตาย 150 เหรียญพี่น้องเอ้ย เฮาสิไปแลก 100 เด้อ 50 เหรียญนี่เฮาสิเอาไว้เฮ็ดขวัญถุง ขวัญถุงเฮา บ่เคยมีพี่น้อง ไปพี่น้อง พู้นแหละ บาดถ้าไปอันฮอดเฮือนพู้นแหละ เพราะว่ามาผู้เดียว ย่านรถกับปานนั้น รถตายกลางทางกับปานนี้ ไปพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน โอ้ย ไปกัน ไปซ่อมรถเบิด 720 บาท เบิด
หักลงทาง
ฮะ
หักลงทาง
บ้านอัน
น้องหลวง
บ้านน้องหลวง
บ้านต้นคูน
ห้างข้างข้างหน้าแพงนะแพง
ต้นคูนนะ
ผัวอันนี้เด้ ลูกเขยตาดัง ไปเอาเงินพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ที่คอยซัพพอร์ตครอบครัวเฮา ที่ซอยเหลือครอบครัวเฮาแหละ ให้เฮาเป็นสะพานบุญ ที่อะไรให้เฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ สาธุ ให้บุญค้ำบุญชู ให้อยู่ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวย ให้สุขภาพแข็งแฮง เงินไหลนองทองไหลมา เงินบาทขอไหลมา เงินดอลลาร์ขอไหลเข้ากระเป๋าเจ้า ซุมื้อซุวันเด้อ ผู้ใหญ่ใจดี
สา
ธุ
เอาเขาเข้าไปอยู่
ไปนั่งถ่าธนาคารกะ โอ้ เป็นชั่วโมง เพราะหยัง เพราะอยากจับเงิน เฮาบ่เคยจับ เฮาก็เลยอยากจับ เฮาก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาสู่ลูกสู่หลาน เฮาก็เนาะ เพิ่นเอามาให้ 150 เหรียญ เฮาก็เลย อันนี้ขอเอาไปเฮ็ดขวัญถุง เฮาบ่เคยได้ แล้วบ่เคยได้จับ อันนี้ยายก็บ่เคยจับ
ใบหยัง
ใบ 50 เหรียญ สาธุ ให้ได้ ให้ค้ำให้คูณ ให้ค้ำให้คูณ ขวัญถุงขวัญไถ่เนาะ บ่เคยได้จักเทื่อ
ตั้งแต่เกิดมาพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เกิดมา บ่ได้คิด บ่ได้คิดบ่ฝันได้ว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาสิได้เห็นเงินนั่น เงินเมืองนอก บ่เคย บ่เคย
เห็นอยู่หนทางก็บ่เอาดอก บ่จักของเงินซ้ำ
เห็นอยู่ทาง เห็นแม่ใหญ่อยู่
เห็นอยู่เลยเนี่ย
หันไปนี่
ยังไงเนี่ย
เออ เออ
เห็นปะ
สิให้ยายจับก่อนจักหน่อยหนึ่ง เฮา แต่ว่าเฮาสิไปเฮ็ดขวัญถุง ขอไปเฮ็ดขวัญถุงเนาะ
บ่
เฮาก็แตก 100 100 เหรียญ เดี๋ยวนี้เงินลงพี่น้องเอ้ย
มาเลย
100 เหรียญก็ได้ 3,360 บาท 100 เหรียญนะพี่น้องเอ้ย
ตันเบิดแหละ
ห่วย อย่าตันก็ลูก
มาพี่โย มา มา
เอา เอา เอา
อันนี้เฮาสิไปทำบุญเนาะยายก็ออกไปก่อนแล้ว500เพิ่นว่าอันโอ้ยกินยังลูกอ่ะ
โอ้ยกินเขา กินเขา
โอ้ยเอาน้ำมาให้กินเอาเว้ยเอาน้ำมากินแน่ค่ะพ่อ
มันติดมันติด
มันติดคอ
โอ้ยอย่าเพิ่งให้กินกินน้ำลูก
ข้าวต้มติดคอ
มันเหนียวเด้
มันเหนียว
กินเออ
นั่งดีๆลูก เกือบตาย
ละละ
แต่ว่าเพิ่นเอาไปอันให้ยาพ่อแล้ว500เพราะว่ายาพ่อเพิ่นอยากเอาไปให้ซื้อแนวมาให้ เฮ็ดต่อเติม
เฮ็ดอัน
ศาลา ติ
คือดินกี่ดินอะไรหินทราย
อันนี้เฮาก็2,000นี่ก็สิเอาคือเพิ่นจักเพิ่นสิเอาหรือบ่แหละ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เอาเงินเจ้าของเพิ่นว่า อยากเอาเงินเจ้าของทาน แล้วก็เพิ่นของผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นน่ะ3 รถ ของยายน่ะรถหนึ่ง แต่ หากจักยามใด แหละเพิ่นสิมาจกอยู่พุ่นอยู่บ้านน้องม่วงนั่น1,000 รถพุ่น เขาเจ้าจ้างนะ รถละ500 1,000 รถบ่ไกลเฮือนไกลนี่ เขาเจ้าจ้าง จักยามใดเขาเจ้าสิมาจก
เขายังบ่มีเวลามาแล้ว
เขาเจ้ายังบ่มีเวลาเขาเจ้าติดงานหลาย
ข้าว ลูกมาข้าวข้าว
คันรถบ่เกินหามื้อ
โอ้ยหลายมื้อเลยนะ
บ่เกินหามื้อครับพัน
ทางกับมุนเมื่อบ่
ก็ได้ 3,000
เขาเที่ยวประมาณมื้อหนึ่งประมาณ 100 200
มาพี่แฮม ยังมาพี่ 3,000พี่น้องเอ้ย อันนี้สิให้ยายจับ <laughs> ฟันธง อันเพิ่นก็บ่ได้บอกเราว่าให้เฮาเอาให้ผู้นั้นผู้นี้แล้วก็เพิ่นว่า
อ่ะให้มากระทันนะ
แล้วแต่เฮาเนาะที่เหลือก็แล้วแต่เฮา
ออกมา อืมอื่นเลย
เอ้ย คืนเด้
นายมากระทัน
กินใช้น้ำเด้
กูนั่งอยู่ถามกู
หนัง
อยู่ข้างหลังมึง อ๋ออื่นมาของมากระทัน
โอ้ย กินข้าวต้ม
อ่ะอ่ะ โอ้ยอยากกัด
อันเด้
กัดคำ
เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าให้เอาเฮาอัน ให้เฮาให้ไผเนาะมีแต่ว่าเพิ่นให้เอามา เฮ็ดบุญหั่นแหละเอาดินเข้าวัด ดินเข้าวัด3 โลดแล้วก็4 โลดถึงห้องยาย อันนี้เฮาก็สิให้ล้านนี่แหละ ล้านนี่100นางดีๆเดี๋ยวก่อนลูก ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีลูก
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ฝากเงินมาให้
โอ้
ผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
อันนี้ให้ลูกชาย100ยายเอาอยู่บ่ยายนี่ เอายายนี่เอาตัวนี้ ไปสิแคบใหม่ไป ไปแคบไป ทำยังมาให้แม่คือเก่า
อ้าวเดี๋ยวจับลงไปดิ
จับดีๆเดี๋ยวก่อน
ป้าก่อนก็ต้อง
เอาจับเงี้ยขึ้นลูก
เอาไปหา
น้ำผักสักคนได้จึงเก็บ
จ้า
ก่อนเลยครับ
เออ
พอแล้ว
โอ้เบิก
แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อ
ขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีให้ร่ำให้รวยให้ห่างให้มีเด้อกินกับข้างกะ ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้เรื่องการงานการ ทำงานก็ดีการเงินก็ดีค้าขายหามือ
ขาขายง่ายมือก็ให้ร่ำให้รวยบ่อยให้มีหยังมาคัดมาของเนาะให้แบบราบรื่นทุกอย่าง
ให้ร่ำให้รวย ให้มีผู้อยากซื้ออยาก แนะนำแล้ว
จนเห็ดบ่ทันบ่ได้เห็ดหยังกันเนาะ
เฮ้ยบ่
เฮ้อลูกเฮ้อ
ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อ ให้เรื่อง
สาธุ
เงินคำก็ให้หลั่งให้ไหลมากคือน้ำคือในเด้อกินกับข้างขวัดขว่าก็ดี
จับอีก สาธุอันนี้สิมาเบิ่งอันนี้เก็บไว้ลูก เก็บไว้ติเนี่ยน่ะ เอาไว้ใส่ไปให้แม่
เดี๋ยว
อันนี้เอามาให้แม่คือเก่าอันนี้นะ
ป้าไม่
แม่ซื้อคือเก่าถือเอาถือเอาถือเอา เดี๋ยวเบิ่งน้ำกินบาดนี้ ประตูหลอกได้ลูก อย่ามันเหนียวได้ สิไหวควันทงพี่น้องเอ้ยบ่เคยได้บ่คิดบ่ฝัน คันว่าอันนี้ปิ้งไก่
ตึงตึงตองตึงตอง
ปิ้งไก่แล้วก็สิ้นหลอดเนาะซื้อมากินสิ้นหลอดแล้วซื้อให้ลูกชายหล่ะ คนนี้หากินเนี่ย โอ้ยลูกเอ้ย เจ้ากันยังไง
หากินยากครับ
เอาลูกอ่ะ
บ่กินได้เลย
นม
หากินยากเขาบ่กิน
เด็กซอยพายุ เพราะว่า21,000อันนี้ ปิ้งไก่ปิ้งแหละ
ไปแล้ว
อันนี้บ่ยอมทิมได้พี่น้อง อัน
เครื่องอะไร
อะไรโหลดที่มาตายนั่นบ่ยอมทิมเก็บมาคือเก่า ไม่ลูกให้ร้านขาย
นั่นคืออยากกินนม
เอาให้ลูก
มามา
มาให้ลูกให้ร้านขาย
เช้ากิน
เอากินข้าวกันลูกอ่ะ
แลกขนม
กินข้าวกันเอา
โอ้ยเห็นนะบ่กินดอก
บอกกินหรอก
แล้วก็ลูกซีน
อยาก
40,000 หรือ 40,000 กีบถุงหนึ่ง
อยากได้ลุกขึ้นมานะนมเนี่ยนะ
ร้านดังไฟ ดังไฟนะ
หนึ่ง
เนื้อ
ชื่ออื่นนะ
หอมหอยๆพี่น้องเอ้ย อันนี้มาหมองมี่หอมหอมพี่น้อง
หมักมือ
หมองมี่
โอ้ยมันจะแตะ
แพ็คซื้อมาสองแพ็ค ซื้อมาสองแพ็ค
มันจะแตะ มันจะหมุน
แพ็คละ15,000หรือว่า15,000 กีบ ซื้อผักกะหล่ำพี่น้องโลละ25 ถุงละ 25,000 กีบ
กระลำก็
เออดอกกะหล่ำ
อ๋อประมาณ
ดอกมัน
ผักคุณแฉะ
มันยังเหี่ย
อืม
ป้าทุก
สมยอมเบิด
สมเหี่ยเบิด สม2 โลพี่น้องเอ้ย มาเกี่ยงมาได้ซื้อมัน น่ะนะ มันลืม
ก็คือว่าคือยา
มันแบบว่ามันผู้เดียวน้อยก็ซื้อยังซื้อยา2 โล
กับผักยังบ่ซื้อยาหัวก็ยังบ่ซื้อ
เออลืมนั่นลืม คันบ่สั่งแล้วลืม
ไปที่ทันอยู่
เออเบิดแหละแกชิพันกับเบิดแหละ
กินอะไรยัง เนี่ยมีแต่แนวเบิดบานมาเทือน
อ่ะ
หน้าหายุนั่น
นี่จะได้ทง จะได้หยออะไรก็บ่ได้ควัน
อยากกินมาชมมาสิแกให้กินมานี่
ใส่ควันทงควันไผ่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบุญวาสนา
เออมาสิแกให้กิน
กินกินกิน บ่กินแล้วแหละแม่เอ้ยถ้าได้กินนมนะ
จะกินลืมเลยอยากหมักสมได้ไหม
เลือดออก
ห่อว่าใช่ไหม
อันลูกศิษย์ก็ให้ร้านอันถ้าก่อน ดังไฟให้ดังไฟไปนะ
เดี๋ยวเก็บกินเลยเก็บทิ้งทิ้งทิ้ง
พ่อกะ
เก็บกล้องเออ
ห่อให้มันแบะมากินอีก
นะ
ไม่เก็บให้แม่นะลูก
จะไปเก็บ
ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยค่ะขายง่ายมือก็ให้
อ๋อเรื่องไทยเอา มาเอาเงินเรื่องไทย
โชคให้มานให้ร่ำให้รวยโอ้ยเบิ่งไหม
โอ้
ถ้าจะจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อผู้ใหญ่ใจดี
เรื่องไทย เอา
ให้อยู่ดีมีแห้งเงินไหลนองทองไหลมาให้ลูกคนจาก
เอาเนี่ยได้
อืมอย่าขั้นดิ
ความทุกข์ความยากพาจะจากโรคภัยไข้เจ็บนะลูก
สบายดี
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี